คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจาก Golden เติมเกม บริการเติม Diamond เกม Fairytail forces unite ราคาถูกกว่าเติมเอง ปลอดภัยรวดเร็ว โดยวิธีการเติมเงินเพียงแค่คุณแอดไลน์ @goldentermgame หรือทักมาในเฟซบุ๊ก Golden เติมเกม เลือกแพ็กเกจที่ต้องการโอนเงินพร้อมส่ง ID ที่ต้องการจะเติม เพียงเท่านี้คุณก็สามารถเป็นที่หนึ่งในศึกประลองเวทได้แล้ว ลิงก์อยู่ใต้คลิปช้าหมดอดนะ ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Fairytail forces unite นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นจอมเวทสายฟื้นฟูกันนะครับ โดยจอมเวทสายฟื้นฟูอ่ะหน้าที่หลักก็คือ healer นะครับผมก็คือตัวคอยช่วย heal นะครับผมให้กับปาร์ตี้นะ ดังนั้นถ้าเกิดเราไม่สามารถจะ heal ได้แรงพอนะครับผมก็อาจจะเป็นที่ครหานะครับผมในสลับตี้ได้นะครับ ก็อาจจะมีการต่อว่าอะไรพวกนี้กันตามมาด้วย ดังนั้นเพื่อให้ไม่เกิดนะครับเหตุการณ์อย่างนั้นนะง่ายๆครับ วันนี้ผมจะมาสอนแนวทางการ up stat นะครับผมการใส่ของนะต้องทำยังไงถึงจะโหดนะครับผมทำไงถึงจะฮิวแรงๆนะเอาละครับผมอย่างแรกผมอยากจะขอพูดในส่วนของ skill ที่น่าสนใจนะครับผมที่จำเป็นสำหรับจอมเวทสายฟื้นฟูกันก่อนนะครับ skill แรกนะครับผมก็คือดาราฟื้นพลังนะครับ skill นี้ก็คือ skill heal แหละครับนะซึ่งถ้าเกิดเลเวลสูงสุดเนี่ยก็สามารถจะ heal ได้หลายเป้าหมายตามไปด้วยนะครับโดยหลักๆแล้วเนี่ยก็คือเป็น skill heal แต่พอจบ turn ปุ๊บเนี่ยมันจะเด้งเลือดซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเป็น skill ที่ถือว่า heal ได้แรงมากนะ ถัดมาครับผมก็คือแสงเกิดใหม่ครับผมมันก็คือ skill ชุบชีวิตแหละครับเพียงแต่ว่า skill ตัวส่วนนี้เนี่ยเวลาใช้นะครับผมต้องค่อนข้างจะต้องวางแผนให้ดีระดับหนึ่งนะถ้าเกิดเรานะครับผมไม่มีสถานะประกายดาวนะครับผมติดตัวอยู่เนี่ยมันค่อนข้างจะวัดผลยากนะครับตรงส่วนนี้ ถัดมาครับผมก็คือ skill buff ครับผมเพิ่มความเสียหายเวทและเพิ่มพลังป้องกันเวทนะแก่ฝ่ายตัวเอา5คน skill นี้ครับผมเป็นอีกหนึ่ง skill สำคัญนะที่มักจะเปิดเลย เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยเพิ่มพลังป้องกันเวทครับผมแล้วก็โจมตีเวทได้ด้วย skill เนี้ยโอเคเลยแหละนะยิ่งถ้าเกิดเรามีทีมจอมเวทอยู่ด้วยเนี่ย skill นี้ก็ยิ่งดีมากเข้าไปใหญ่ ถัดมาครับผมก็คือดารากลับคืนครับ skill นี้เป็น skill ล้าง debuff นะครับผมของฝ่ายเรานะก็ทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูสถานะนะครับผมที่ผิดปกติกับตัวเราได้ดีขึ้นนะครับ และก็สุดท้ายครับผมก็คือโล่พยากรณ์นะครับ skill นี้ง่ายๆเลยนะมันก็คือการสร้างโล่มาดูดซับความเสียหายกายภาพครับแน่นอนนะว่าสำหรับจอมเวทนะครับผมสายฟื้นฟูสาย heal พวกนี้เนี่ยมักจะตกเป็นเป้าหมายการโจมตีต้นๆเลยนะในระดับ PVP นะครับพูดง่ายคือเห็นปุ๊บเนี่ยต้องโดนเก็บเป็นตัวแรกอ่ะจะมี2สายครับผมที่โดนเก็บบ่อยๆนะก็คือสายผนึกกับสายของฟื้นฟูนะครับตราบใดที่2สายเนี้ยไม่โดนเก็บก่อนเนี่ยก็คือเกมยังคงไม่เริ่มหรอกดังนั้นเนี่ย skill เนี้ยมันทำให้สายฟื้นฟูของเราเนี่ยเอาตัวรอดจากสถานการณ์ตกเป็นเป้าหมายได้ครับผมก็คือมันจะคอยดูดซับความเสียหายด้านกายภาพนะครับผมซึ่งทำให้เราเนี่ยอยู่ถึกขึ้นกว่าเดิมนะ skill นี้ครับผมก็สมชื่อนะครับผมก็คือโล่พยากรณ์จริงก็คือมันใช้กันได้แค่สายป้องกันกายภาพเท่านั้นนะ โอเคครับตามนี้เลยนะ หลักๆก็จะมี skill ประมาณนี้ ต่อมานะครับผมเรามาพูดในส่วนของการอัพ stat ดีกว่า การอัพ stat ของจอมเวทสายฟื้นฟูนะครับผมจะมีทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะ แบบที่ 1 ก็คือแบบฟาร์มนะครับผมอันนี้ก็คือไปฟาร์มตามปกติ ซึ่งเราก็จะเน้นการอัพ INT เป็นหลักนะครับผมเพื่อจะได้มี skill โจมตีแรงๆนะ ตรงส่วนนี้ก็คืออันนี้เป็นฟาร์มแบบทั่วไปนะต่อมาครับผมเป็น skill สายสมดุลนะครับผมสมดุลตรงส่วนนี้ก็คือจะเป็นที่นิยมกันด้วยนะก็คือจะเป็น Vit 2 Def 2 Agi 1ครับผมก็คือจะเน้นในส่วนของ speed นิดนึงนะครับผมมีพลังแล้วก็มีเลือดแล้วก็มีพลังป้องกัน สามารถจะพาตัวเรารอดไปได้นะตรงส่วนนี้อันนี้คือสายนิยมนะครับและก็อันที่ 3 ก็คือแนวตั้งรับนะครับผมตั้งรับเนี่ยจะเน้นในส่วนของ Def กับ Vit เป็นหลักนะโดย Def 3 Vit 2ครับมันจะทำให้ตัวเราอะถึกขึ้นนะและก็ เลือดก็เยอะด้วยนะครับผมทำให้เราสามารถจะทนพลังการโจมตีนะครับผมสามารถที่จะอยู่รอดต่อไปได้นะ อันนี้ก็คือ 3 สายนะครับผมที่ทุกท่านสามารถจะนิยมเล่นกันได้นะครับถ้าเกิดท่านไหนนะครับผมจะตัดสายนี้ออกไปเลยก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่าต่อให้จอมเวทเนี่ยสายนี้เนี่ยใส่ Vit ขึ้นไปนะครับผมอัพ INT ขึ้นไปเนี่ยก็ถามว่าโจมตีแรงไหมพื้นฐาน skill ของเขาไม่ค่อยจะแรงอยู่แล้วแหละดังนั้นเนี่ย skill ของเขาจะส่วนใหญ่จะเน้นไปทางด้านฟื้นฟูมากกว่าแต่ถามว่าอัพ INT ได้ไหมตรงส่วนนี้อัพได้แหละแต่ว่าผมว่าเอา INT เนี่ย เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับซานฟาร์มนะครับผมไปโยนหน้าที่หลักให้กับพวกจอมเวทที่มากับเราจะ work กว่านะอันนี้ก็คือถ้วยทำ damage ได้ถึงดับหนึ่งนะดังนั้นหลักๆจริงๆครับผมถ้าเกิดท่านไหนไม่อยากจะใน3แผนเนี้ยท่านไหนคิดว่าแผนที่ว่าอาจจะไม่จำเป็นที่สุดก็อาจจะคงเป็นแผน INT นะครับส่วนที่เหลือแผน2กับแผน3นี่ก็แล้วแต่ความใจชอบเลยนะครับโดยเฉพาะแผน3เนี่ยจะถามว่าเป็น Def ล้วนได้ไหมเป็นสายแบบป้องกันถึกๆหนาๆเลยได้ไหมก็ได้เช่นเดียวกันนะก็คือประมาณว่าขอถึกไว้ก่อนนะครับ โอเคตรงส่วนนี้ก็คือการอัพ stat นะมีทั้งหมด3แบบก็เอาไปเลือกตามความเหมาะสมครับถัดมานะครับผมเราจะมาพูดในส่วนของอุปกรณ์กันนะครับอุปกรณ์นะครับผมขอเริ่มที่พลอยก่อนนะครับผมการฝังพลอยนะครับผมก็แน่นอนนะครับเริ่มต้นอาวุธนะครับผมเน้นในส่วนของ healing power นะครับผมใส่ที่เยอะที่สุด ถัดมาครับผมส่วนหัวครับผมก็ส่วนใส่ก็คือใส่เพิ่มพลังป้องกันกายภาพครับ สร้อยนะครับผมใส่เพิ่มพลังป้องกันเวทนะครับชุดใส่เพิ่ม healing power แหวนใส่เพิ่มเลือดนะครับผมและรองเท้าใส่เพิ่มเลือดตรงส่วนนี้นะครับผมก็ทำให้ตัวเราเนี่ยฮิวแรงเลือดเยอะและพลังป้องกันนะครับผมก็ถือว่าเยอะตามไปด้วยนะตามหน้าที่ของสายฮิวโดยสมบูรณ์นะครับผมก็คือฮิวแรงเลือดเยอะถึกทนตายยากนะครับ ตรงนี้ก็คือในส่วนของพลอยนะครับ Rune นะครับผม rune เนี่ยเราจะใช้นะครับผมในส่วนของ rune heal นะครับผมก็จะเป็น เขาเรียกว่า rune อะไรนะ rune ที่มันเพิ่ม heal นะครับผมใส่4ส่วนนะครับตรงส่วนนี้ใส่ไปได้เลยส่วนอีก2ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ให้เน้นในส่วนของ เป็น rune barrier หรือ rune นิรันดร์ก็ได้แล้วแต่นะ2ส่วนที่เหลือครับผมแต่แนะนำนะครับผมให้ใส่ rune เพิ่ม healing power เนี่ยใส่4ส่วนสำคัญที่สุดเลยตรงส่วนนี้นะครับ เอาละต่อมาเรามาขอพูดในส่วนของสมบัตินะครับผมเผอิญตัวนี้ยังไม่มีสมบัติไอคอนสมบัติขึ้นมานะแต่สมบัติสำหรับผมสำหรับสายของ เวทฟื้นฟูนะครับผมก็จะเป็นพระจันทร์นะครับผมพระจันทร์เนี่ยจะสนับสนุนครับผมในส่วนของการ heal นะครับผมหรือสาย support อยู่แล้วนะมันจะมีหยดน้ำนะครับผมตุ๊กตาไล่ฝนและพระจันทร์ให้เลือกพระจันทร์นะครับผมตัวส่วนนี้จะดีมากและสนับสนุนกับสายเราตรงสายมากครับ ต่อมาครับผมเราพูดในส่วนของพาหนะนะครับผมพาหนะนะก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็อัพแล้วก็รวบในส่วนของพลังรักษาครับผมอัดให้เต็มที่เลยนะตรงส่วนนี้มาทำให้เราฮิวแรงขึ้นแน่นอนนะครับนะเพิ่มในส่วนของพลังรักษาไปเลยนะครับ ต่อมาเรามาพูดในส่วนของแผนการรบและจอมเวทนะครับแผนการรบนะครับผมที่เหมาะสมสำหรับสาย healer นะครับผมก็นี่เลยนะครับผมสายรูปแบบพริบตาครับรูปแบบพริบตาเนี่ยจะทำให้พลัง heal ของเราเนี่ย heal แรงขึ้นกว่าปกตินะก็เรียกว่าปกติก็ฮิวแรงอยู่แล้วใช่ไหมยิ่งอยู่แผนนี้จะยิ่งฮิวแรงขึ้นไปทีนึงนะซึ่งทำให้เหมาะสมครับผมถ้าเกิดตัวเราเป็นหัวหน้าปาร์ตี้นะครับผมและเราคอยช่วยฮิวเนี่ยจะทำให้ปาร์ตี้เราเนี่ยมีความสุขกับการที่ได้รับการฟื้นฟูเลือดมาเพราะว่าจะเด้งเลยสุดถัดมานะครับผมหากใครไม่ชอบแผนนี้นะก็จะมีแผนอีกแผนนึงก็คือปีกราชานะครับปีกราชาเนี่ยจะเป็นแผนเกี่ยวกับการลด damage นะซึ่งทำให้ตัวเราเนี่ยทนการ damage ได้เยอะมากขึ้นหลักๆดังนั้นเนี่ยจะนิยมแค่ประมาณ2แผนนี้นะครับผมสำหรับสายเวทฟื้นฟูนะครับผมก็คือพริบตานะครับผมกับปีกราชาตรงส่วนนี้ส่วนจอมเวทนะครับผมที่น่าใช้นะสำหรับจอมเวทสายฟื้นฟูนะครับผมส่วนใหญ่แล้วก็จะพูดถึงกาซิลนะครับผมเพราะว่ากาซิลเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเป็นแท้งอยู่แล้วเหมือนกับเรามีจอมเวทพิทักษ์ติดประจำตัวอยู่ปาร์ตี้ถ้าเกิดใครสามารถหากาซิลมาใส่ได้นะครับผมก็เป็นอะไรที่ดีมากมันทำให้ตัวเราเนี่ยถึกกว่าเดิมขึ้นเยอะนะ ตรงส่วนนี้นะครับส่วนที่เหลือจอมเวทที่เหลือก็จะเน้นในส่วนของ damage กับผลึกไปได้เลยนะ ก็จัดไปเต็มที่นะตรงส่วนนี้ ต่อมานะครับผมก็ขอพูดในส่วนของบัตรฝึกฝนกันละกันนะครับในส่วนของบัตรฝึกฝนนะก็หลักๆจริงๆอ่ะพยายามเน้นในส่วนของพลังเวทของตัวเราเองให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับทำไมถึงเน้นในส่วนนี้นะเพราะว่ามันจะส่งผลให้ฮิวของเราอ่ะฮิวแพงฮิวแรงขึ้นเยอะนะ อย่างที่บอกนะครับว่าสายนี้เนี่ยมักจะ โดนพูดถึงในส่วนของพลังเวทฮิวเป็นหลักเลย ดังนั้นเนี่ยถ้าหากเราอ่ะเน้นในส่วนของพอยนะครับผมหรือการ up stat ในส่วนของการเพิ่มพลังป้องกันไปแล้วเนี่ยตัวเราก็ถึกแล้วต่อมาก็คือต้องคิดในส่วนของพลังฮิวของเรา ถ้าเกิดฮิวเราฮิวไม่แพงแรงพอเนี่ยมันจะส่งผลต่อปาร์ตี้มาก ดังนั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยถ้าเกิดฮิวหนาไว้ตรงส่วนนี้ก็จะดีมากครับ ส่วนพวกพ้องนะครับผมพวกพ้องตัวส่วนนี้เนี่ยก็เน้นในส่วนของพลังโจมตีได้เลยนะครับนะเพราะว่าพลังป้องกันตรงส่วนนี้เราอาจจะใช้ตัวเราฮิวเข้าสู้ได้นะดังนั้น damage ปิดเกมไวตรงส่วนนี้พยายามเน้นพวกพ้องไปเลยครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของบัตรฝึกฝนก็จะเป็น2อย่างนี้เป็นหลักนะครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับผมสัตว์เลี้ยงทั่วไปนะก็จะเป็นในส่วนของการโจมตีเป็นหลักนะเพราะว่าถ้าอย่างเช่นพวก Cow Cat พวกนี้เนี่ยก็จะนิยมใช้พวกประมาณ Red Cow Cat หรือ Blue Cow Cat นะครับตีเดี่ยวหรือตีหมู่อันนี้แล้วแต่ใจชอบ แต่ถ้าเกิดจะเน้นป้องกันอีกทีดึงนะประมาณว่ากลัวตัวเราเนี่ยอย่างเช่นตัวเราเนี่ยมีแต่ heal power แต่บางเหลือเกิน เราก็สามารถใช้ Yellow Cow Cat ตรงส่วนนี้ กดสั่งปกป้องตัวเรานะสามารถจะทนพลังโจมตีได้ถึงระดับหนึ่งนะครับส่วนถ้าเกิดเป็นขั้นสูงมาอีกทีหนึ่งนะก็เลือกเอาตามใจชอบนะครับผมก็จะมีของพี่นาคนะครับผมโคพวกนี้นะเป็ดตัดฮิวพวกนี้ใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับเอามาช่วยได้นะก็ตรงส่วนนี้สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสมตามสไตล์การเล่นของเรานะครับ หลักๆสำหรับจอเวทสายฟื้นฟูนะครับผมถามว่ามีรูปแบบการเล่น combo ไหมนะสำหรับการเล่นจอเวทนะครับผมสายเวทฟื้นฟูต้องบอกเลยว่า รูปแบบการโจมตีหรือรูปแบบการเล่นนะของจอมเวทสายฟื้นฟูเนี่ยไม่มีรูปแบบการตายตัวสิ่งสำคัญจริงๆของจอมเวทนะครับผมสายฟื้นฟูต้องคือการอ่านสถานการณ์ตอนนั้นให้ขาดว่าช่วงเวลานี้เราต้องทำอะไรเราต้องฮิวหรือเราต้อง buff นะครับหรือเราต้องวางแผนอะไรดีหลักๆสำหรับจอมเวทสายฟื้นฟูมีแค่นี้จริงดังนั้น combo ของจอมเวทสายฟื้นฟูเลยไม่มีนะแต่ว่าหลักๆจริงๆก็คือการอ่านสถานการณ์ช่วงเวลานั้นให้ขาดที่สุดนะครับโอเควันนี้ผม HotspringCat ก็คงจะมาเพียงแค่นี้นะครับหากใครชอบนะครับผมคลิปนี้หรือการชอบแนะนำหรือต้องการติชมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์เสมอนะครับวันนี้ผม HotspringCat ก็ขอตัวลาเพียงแค่นี้ยังไงขอฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามกันด้วยพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ